พี่ดาทำอะไรอยู่
พี่ดาซื้อปลาทูจากตลาดสดๆมาให้น้องเหมียวเลย หายป่วยแล้วคงอยากกินอะไรอร่อยๆหอมๆ
อ้าวพี่ดาทำไมไม่แกะก้างออกก่อนครับ
น้องแมวกินก้างได้ เจ้าของบางบ้านเขายังแกะเนื้อมากินเสร็จแล้วเขาก็เอาก้างมาผสมข้าวให้น้องแมวกินได้เลยคุณหมอ
แย่ละพี่ดา คนไข้ผมเนี่ยเพิ่งรอดจากไข้หัดมาได้สองวัน นี่จะมาตายเพราะก้างติดคออีกละ ผมจะบอกเจ้าของยังไงล่ะเนี่ย
พี่ดาก็นึกว่าน้องแมวจะมีกระเพาะพิเศษ สามารถย่อยก้างได้นี่หมอ
ลำไส้น้องหมาน้องแมวไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับบางทีกระดูกหรือว่าก้างปลาไปขูดลำไส้ทำให้มีบาดแผลได้ ขนาดคนเรายังไม่กินก้างกินกระดูกกันเลยทางที่ดีเนี่ยเราควรแกะก้างออกก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอวางยาสลบผ่าลำไส้คีบเอาก้างเอากระดูกออกอีกนะครับทางที่ดีเนี่ยอย่าให้ปลาทั้งตัวแบบนี้กับแมวนะครับ
ถ้างั้นพี่ดาไปเอาอาหารเปียกมาให้น้องแมวดีกว่าเนาะหมอปลอดภัยดี
ครับพี่ดาการที่แมวชอบกินสิ่งนั้นๆน่ะไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะกินได้นะครับแมวเนี่ยเป็นสัตว์กินเนื้อไม่ใช่กินปลาอย่างเดียวให้กินเนื้อกินไก่บ้างก็ได้
ได้เลยค่ะหมอ
ไปไปไปจำไว้นะพี่ดาอย่าให้แมวกินก้างปลาอย่าให้หมากินกระดูกไม่งั้นน่ะหมอหักเงินเดือนแน่
อย่าหักค่าจ้างอาน้อยนิดของพี่ดาเลยนะคะหมอ